พี่นุชคะอยากขายของออนไลน์อะแต่อายกล้องน่ะไม่รู้จะทำยังไงนะคะ วันนี้นะคะพี่นุชจะมาบอกเคล็ดลับค่ะ ว่าทำอย่างไรให้ไม่ต้องกลัวกล้องค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ให้น้องๆจินตนาการว่าน้องๆคุยเพื่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าเออฉันเนี่ยกำลังคุยอยู่ในที่ประชุมนะคะ ใหญ่ๆ คนเยอะๆ ถ้าเกิดเราจินตนาการไปว่าอย่างนั้นนะคะ เราจะรู้สึกประหม่าแล้วก็ตื่นเต้นนะคะ แล้วมันก็จะทำให้เราพูดตะกุกตะกักนะคะ ยิ่งถ้าเกิดช่วงแรก ๆ น้องๆยังพูดไม่เก่ง มันก็จะทำให้น้องๆติดๆขัดๆค่ะ ถ้าเกิดว่าเราจินตนาการว่าเรากำลังคุยอยู่กับเพื่อนนะคะ ถึงแม้เราจะพูดผิดนะคะ แต่เราก็พูดไปได้ค่ะ เราอาจจะมีพูดขำๆมีมุกตลกสอดแทรกไปบ้างนะคะ มันก็จะดูเป็นธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่พูดแบบว่าเป็นทางการเลยนะคะ อย่างเช่นมันเออวันนี้นะคะ ดิฉันจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องบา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 อย่างนี้นะคะ มันก็จะทำให้น้องๆยิ่งประหม่านะคะ แล้วก็ขาดความมั่นใจนะคะ และข้อที่สองนะคะ อย่าห่วงสวยค่ะ บางคนเนี่ยพอออกมาหน้ากล้องนะคะ ก็จะเป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองมากเกินไปนะคะ อย่างเช่นว่าเฮ้ยฉันน่ะสวยหรือยังวะอุ้ยฉันน่ะเขียนคิ้วมาหรือเปล่าอ่ะฉันยิ้มเป็นยังไงบ้างน่ะฉันแบบเออหน้าเบี้ยวหรือว่าพูดติดอ่ะหรือว่ากลัวเพื่อนจะดินทานะคะว่าเฮ้ยเธอเนี่ยมันพูดนู่นนี่นั่นนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราห่วงเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองมากเกินไปนะคะ จะทำให้เราเนี่ยขาดความมั่นใจแล้วก็จะทำให้เราพูดติดติดขัดขัดนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีแก้นะคะ คุณจะต้องโฟกัสไปในเนื้อหาที่ต้องการจะพูดนะคะว่าเฮ้ยวันนี้นะ คุณจะมาให้ประโยชน์อะไรกับคนฟัง หรือว่าวันนี้ฉันจะพูดเรื่องอะไรนะคะ ให้เราโฟกัสไปตรงเนื้อหานะคะ มันก็จะแก้ปัญหาเรื่องการห่วงสวยไปได้นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ เราต้องซ้อมพูดค่ะ ทุกคนนะคะจะต้องมีจุดเริ่มต้นทุกคนนะคะ จะถ้าใครพูดไม่เก่งก็ต้องซ้อมพูด ยิ่งถ้าเกิดคิดว่าตัวเองไม่เก่งเท่าไหร่ เราก็จะต้องซ้อมพูดมากขึ้นเท่านั้นค่ะ แต่ก่อนพี่นุชก็เป็นนะคะ แบบไม่กล้าพูดมากเลยเหมือนว่าอายกล้องเขินกล้องนะคะ พี่นุชก็ต้องพยายามซ้อมพูดนะคะ ให้บ่อยขึ้นมากขึ้นนะคะ และความประมาทตรงนั้นก็หายไปนะคะ น้องๆ คนไหนนะคะ ที่มีความรู้สึกว่าอยากขายของออนไลน์ แบบแล้วไม่รู้จะขายอะไร ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ พี่นุชก็รับตัวแทนนะคะในการจำหน่ายนะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพืชนะคะซึ่งมีทั้งธาตุหลักธาตุรอง และก็การป้องกันเชื้อราและไล่แมลงนะคะ ค่ะ และถ้าเกิดน้องๆสนใจก็สอบถามมาทาง inbox หรือ ไลน์ แอดได้นะคะ และถ้าเกิดใครสนใจสาระดีๆนะคะ อย่าลืมนะกดไลค์กดติดตามเพจพี่นุช Pitchaon นะคะ สอนสร้างรายได้จากงานอดิเรกค่ะ หรือ add ไลน์ แอด Pitchaon นะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ